ค่ะ พามาดูแปลงอินทรีย์ที่ใช้ปุ๋ยน้ำทรัพย์นาคีนะคะ ร่วมด้วยกับทรัพย์นาคีซอยสารปรับสภาพดินค่ะ อันนี้ได้ทำการฉีดไปสองรอบนะคะ หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตโดยที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยปุ๋ยกระสอบ หรือปุ๋ยเคมีมาหว่านเลยนะคะ ดูความสมบูรณ์ของใบแล้วก็การแตกยอด เรียกว่าสมบูรณ์แบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ดูค่ะ ยอดมาดีมาก แล้วเป็นแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ ความสมบูรณ์ของต้นเป็นแบบนี้ทุกต้น สมบูรณ์มากเลยค่ะ ปุ๋ยน้ำทรัพย์นาคีนะคะ ก็เป็นปุ๋ยน้ำอินทรีย์ที่มีธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค แล้วก็ในขวดก็ยังมีธาตุอาหารเสริม แล้วก็ธาตุอาหารรองค่ะ เรียกว่าพร้อม แล้วก็สมบูรณ์แบบ พร้อมกับในการดูดซึมของต้นไม้ ซึ่งไม่ต้องกลัวว่าการสะสมอาหารจะไม่ดีนะคะ เพราะว่าดูจากสภาพใบอย่างนี้ก็คือพร้อมในการออกดอกมาก ซึ่งบางต้นก็จะเห็นว่าเริ่มมีไข่ปลาออกมาแล้ว เพราะว่าต้นค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ พร้อมกับการออกดอกออกลูกในฤดูกาลใหม่จริงๆ คาดว่าแปลงนี้นี่น่าจะออกดอก